โอเคก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมเปาแมวแซดแล้ววันนี้ผมจะมาแจ้งอัปเดตใหม่สำหรับเกม Melon Playground นะครับเวอร์ชัน1.0.0 นะครับมาดูอย่างแรกเลยก็คือจะมีอันนี้นะครับ เลื่อย นี่เลื่อยไฟฟ้า เอีย ตายห่า แล้วก็จะมีปุ่มย้อนกลับนะครับ ต่อไปที่เพิ่มเข้ามานะครับก็คือปืนอันเดอร์ลูกโม่นั่นเองครับ ลูกโม่ นี่นะยิงตายเลยและปืนอันที่3นะครับ นั่นก็คือปืนแก้วกับบาซูก้านะครับ แค่นี้แหละในบทปืนอะ ให้ดู ปืนแก้วนะ ปืนแก้วนี่ปีปืนแก้ว ก็แล้วก็บาซูก้า นี่บาซูก้า นี่ยิงตูดเลย ต่อมานั่นคือหมวดระเบิดนะหมวดระเบิดก็จะมี nuclear bomb นะ โอ้ม ควันดึกกับฟุ้งเลยทีเดียว โอเค ต่อไปก็คือระเบิดแสง เกือบหน้าสั่นเลย ผมก็ยังดูไม่ครบเหมือนกันว่ามันมีอะไรที่อัปเดตเข้ามาบ้าง นี่ไงยังมีอีก แล้วก็คือใบพัดนะครับ เอา ใบพัด อย่าบินไปแล้ว มันก็คืออะไรวะเนี่ย อะไรอะ ไม่รู้อะ ช่างมัน อันนี้ก็คืออะไรวะ อ๋อเลเซอร์ มันทำอะไรคนได้ไหม อ๋อทำไม่ได้เป็นเลเซอร์ไอ้นี่ ไม่ใช่เลเซอร์ผ่าตัวคน มันเป็นเลเซอร์ไฟฟ้าเฉยๆคันโยก นี่คันโยก อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ คืออะไร เหมือนเป็นเครื่องจักรนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตนะครับโอเคช่างมันแล้วไปละ